นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อม จงมีแด่พระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วย พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ก็ขอเจริญพร เจริญสุขแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งอุบาสก และก็อุบาสิกา ผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่าน ก็อนุญาตให้เอามือลงได้ ญาติโยมท่านทั้งหลาย สำหรับ พระธรรมเทศนาในวันอาทิตย์นี้ ก็เป็นพระธรรมเทศนาที่ อาจจะเนื่องด้วย มีโยมถามปัญหามา นั้นโอกาสนี้อาตมาก็จะตอบปัญหาด้วย แล้วก็ บรรยายธรรมไปด้วย เป็นการตอบปัญหาแบบบรรยายธรรม มีโยมถามมาว่า เวลาจัดงานศพ หรือว่า เวลาไปในงานศพ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารู้จัก หรือว่าจะเป็นญาติเราก็ตาม คนที่ไปในงานศพจะได้ยินคำพูด หรือว่าสิ่งที่จะต้องพูดอยู่บ่อยๆ ก็คือคำบังสุกุล มัคคนายกก็จะนำกล่าวคำพิจารณาผ้าบังสุกุล ว่า นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา ก็มีคำถามถามว่าอยากจะทราบว่า คำว่านามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง และนามรูปังอนัตตานั้น คืออะไร หมายถึงอะไร ทำไมจะต้องกล่าวในงานศพด้วย นั้นอาตมาก็เลยถือโอกาสว่าเป็นคำถาม ก็เลยอยากจะนำคำถามนั้น มาเป็นคำตอบแบบ อธิบายบรรยายให้ญาติโยมได้รับทราบกันว่า คำว่านามรูปังอนิจจังทุกขังและอนัตตานั้น มีความหมายว่าอย่างไร แล้วมันคืออะไร ก็จะต้องให้ญาติโยมได้เข้าใจ ศัพท์ของคำนี้ก่อนว่า คำว่านามรูปังอนิจจังก็แยกเป็นสองคำด้วยกัน ระหว่างคำว่านามรูปังกับคำว่าอนิจจัง นั้นเราเข้าใจมาศึกษามาเรียนรู้คำว่านามรูปังก่อน คำว่านามรูปัง ก็คือคำว่า รูปกับนาม คำว่านามะ บวกกับคำว่ารูปัง เป็นภาษาบาลี แต่เมื่อเป็นภาษาไทยก็คือคำว่านามกับรูป รูปังก็คือคำว่ารูปนั่นเอง ดังนั้นคำว่านามรูปัง ก็หมายถึงคำว่านามกับรูป คราวนี้ญาติโยมก็อาจจะเข้าใจถามต่อไปว่า อ้าว แล้วนามกับรูปนั้นคืออะไร อาตมาอยากให้โยมเข้าใจง่ายๆว่า คำว่านามกับรูปก็คือคำว่ากายกับใจ รูป หมายถึงกาย นะ รูปในที่นี้หมายถึงกาย นามหมายถึงจิตใจ ดังนั้นเรากล่าวคำว่านามรูปัง โยมก็เข้าใจว่า คำว่ารูปกับคำว่านาม ก็คือ คำว่ากาย กับคำว่าใจ เป็นคำเดียวกัน ดังนั้น ต่อไปนี้ท่านทั้งหลาย เวลากล่าวคำว่านามรูปัง ก็คือเข้าใจว่าคือคำว่า กายกับใจนั่นเอง นามรูปังก็คือกายกับใจ คำว่ากายประกอบด้วยอะไรบ้าง คำว่ากายในที่นี้ ประกอบด้วย4อย่างด้วยกัน ก็คือธาตุสี่ท่านทั้งหลาย กายเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่ ประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟ นั้น ทั้งสี่อย่างเนี่ยญาติโยมประชุมรวมกัน ทั้งดินน้ำลมไฟเนี่ย เมื่อประชุมรวมกันก็เกิดเป็นอัตภาพร่างกายขึ้นมา ตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าเนี่ย รวมทั้งอวัยวะภายในอวัยวะภายนอกทั้งหมด รวมเรียกว่ากาย ก็คือเกิดจากธาตุสี่รวมกันประชุมกัน นี่คือความหมายของคำว่ารูปก็คือร่างกายนั่นเองญาติโยม ซึ่งประกอบด้วยธาตุสี่ พอมาถึงคำว่านามมั่ง หรือว่าคำว่าใจ คำว่าใจในที่นี้ประกอบด้วยสี่อย่างเช่นเดียวกัน รูปมีสี่อย่างก็คือธาตุทั้งสี่ คำว่านามก็คือคำว่าใจ ก็มีสี่อย่างเช่นเดียวกันญาติโยม ใจในที่นี้มีสี่อย่างมีอะไรบ้าง 1 เวทนา 2 สัญญา 3 สังขาร แล้วก็ 4 วิญญาณ สี่อย่างนี้รวมเรียกว่าใจญาติโยม คำว่าใจ ไม่ได้หมายถึงหัวใจนะ คำว่าใจในที่นี้หมายถึงความรู้สึกนึกคิดวิญญาณต่างๆ นั้นสี่อย่างประกอบด้วย 1 เวทนา เวทนาหมายถึงการเสวยอารมณ์ ทั้งมีความสุขและก็มีความทุกข์ ท่านทั้งหลายลองนั่งนึกดูนะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความสุข หรือเมื่อไหร่ที่เรามีความทุกข์ นั่นคือ เวทนา บางคนอาจจะเข้าใจคำว่าเวทนานั้นอาจจะคือความเจ็บความปวดอย่างเดียว ไม่ถูกต้องนะ เวทนามีทั้งสุขและก็มีทั้งทุกข์ เวลาเราสุขใจ เวลาเราปลื้มปิตินั่นแหละญาติโยม เขาเรียกว่าสุขเวทนา แต่เมื่อไหร่ที่เราเจ็บใจ เราเจ็บร่างกาย เจ็บปวดต่างๆ เมื่อยชาเหน็บ หรือเจ็บใจ อันนี้ก็เป็นเวทนาเรียกว่า ทุกขเวทนา ทุกขเวทนาก็มีอยู่สองอย่าง มีทั้ง ทุกขเวทนาทางกาย และทุกขเวทนาทางใจ นี่คือเวทนาอันดับแรกญาติโยม คือการเสวยอารมณ์ นะ เราลองนึกดูนะ โอ้ ร่างกายเรา เคยสุข อ๋อ เวทนา เคยทุกข์ก็เวทนา อย่างที่สองที่เป็นนามที่เป็นใจก็คือสัญญา ก็คือตัวที่เป็นความจำ ความจำได้หมายรู้ นะ เราจำคนนี้ได้ เราจำพ่อจำแม่จำชื่อคนนั้นจำชื่อสถานที่ จำเรื่องราวต่างๆได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าเกิดจากสัญญา สัญญาแปลว่าความจำ นะ แต่บางทีเราลืมจากสิ่งโน้นสิ่งนี้ ก็แสดงว่าสัญญาเริ่มไม่ดี คือความจำเริ่มไม่ดีแล้ว นะ สาม สังขาร สังขารในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงร่างกายนะญาติโยม คนละสังขารกัน แต่สังขารในที่นี้หมายถึงเครื่องปรุงแต่ง เครื่องปรุงแต่งแห่งจิตก็คือ บาปบุญ กุศลและอกุศล สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล หรือว่าเป็นบาป หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นสังขาร เพราะเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตของเรา ปรุงแต่งจิตให้เราไปทำความดี เรียกว่าปุญญาภิสังขาร ปรุงแต่งจิตให้เราไปทำความชั่ว เรียกว่าอปุญญาภิสังขาร นะ เรียกว่าเป็นเครื่องปรุงเครื่องแต่งเนี่ย ความดีความชั่ว กุศลและอกุศล และสุดท้ายคือ ตัววิญญาณ วิญญาณก็คือความรู้สึกนึกคิดต่างๆ นะ เรารู้สึกเรานึกเราคิดอย่างไร เราอยากทำอะไร เราเหยียดมือเราเดินเราก้าว นี่เกิดจากวิญญาณเป็นคนสั่ง ดังนั้นญาติโยมทั้งสี่อย่าง ทั้งเวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็วิญญาณ ทั้งสี่อย่างรวมเรียกว่านาม รวมเรียกว่าใจ ดังนั้นคำว่านามรูปัง ก็คือคำว่ารูปกับนาม ให้เข้าใจชัดๆง่ายๆก็คือคำว่ากายกับใจนั่นเอง ดังนั้นเวลาญาติโยมถือผ้าขึ้นมาจก เวลาไปงานศพ เขาบอกว่าให้กล่าวคำว่านามรูปังอนิจจัง โยมก็เข้าใจว่าอ๋อ คำว่า นามก็คือรูปกับนาม หรือคำว่ากายกับใจ นามรูปังแปลว่ากายกับใจนั่นเอง คราวนี้มาต่ออีกหนึ่งศัพท์ญาติโยม เราเข้าใจคำว่านามรูปังไปแล้ว ตอนนี้มาเข้าใจต่อว่า นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา คำว่าอนิจจังแปลว่าความไม่เที่ยง เนี่ยความไม่เที่ยง ดังนั้นเวลาเรากล่าวว่านามรูปังอนิจจัง แปลว่ากายกับใจไม่เที่ยง โยมเข้าใจตามไปนี้เลยไปเลยนะ สมมติเวลาเราไปงานศพนะ เขาให้เราจกผ้าทอดผ้าบังสุกุล นามรูปังอนิจจัง โยมคิดตามไปเลยว่า กายใจไม่เที่ยง นามรูปังทุกขัง กายกับใจเป็นทุกข์ กายกับใจเนี่ยเป็นทุกข์ตลอดเวลาญาติโยม ทนอยู่ไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ทั้งหมด และสุดท้าย นามรูปังอนิจ นามรูปังอนัตตา หมายถึงกายกับใจเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา นี่คือสิ่งที่เรากล่าวออกมาญาติโยม เรากล่าวออกมาในตอนที่เราไปงานศพ ในการทอดผ้าบังสุกุล นามรูปังอนิจจัง กายใจไม่เที่ยง นามรูปังทุกขัง กายใจเป็นทุกข์ นามรูปังอนัตตา กายใจไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนญาติโยม นั้นเมื่อเรากล่าวสิ่งเหล่านี้แล้วญาติโยม คำว่าไม่เที่ยง เราก็สามารถที่จะคิดต่อไปว่า ไอ้คำว่าอนิจจังนั้น ที่บอกว่าไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเนี่ยมันคืออะไร คำว่าไม่เที่ยงหมายถึงว่า สังขารทั้งหลายนะ ทั้งรูปทั้งนาม หรือว่ากายกับใจนี่แหละญาติโยม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไป และแตกสลายไปในที่สุด นี่คือสภาพของความไม่เที่ยงญาติโยม นั้นที่เราบอกว่าอนิจจัง อนิจจังไม่เที่ยง ลักษณะของความไม่เที่ยงคืออะไร หนึ่ง เกิดขึ้นมา ในขณะที่เกิดขึ้นมาแล้ว มันเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ ทุกเวลา ทุกวินาที กายกับใจเราเนี่ยญาติโยม เปลี่ยนแปลงไปทุกวินาทีเลยนะ เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ และสุดท้ายกายใจนี้ก็แตกสลายไปในที่สุด นี่คือลักษณะของคำว่าอนิจจัง มันไม่เที่ยง มันเป็นเช่นนี้ สอง นามรูปังทุกขัง กายใจเป็นทุกข์ หมายถึงอะไรญาติโยม ความเป็นทุกข์ก็คือสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ ร่างกายจิตใจเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้ นะ ไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาง่ายๆเลยนะ ให้โยมได้เห็นว่ามันเป็นทุกข์เนี่ย เหมือนกับร่างกายเราตอนเนี้ย โยมสามารถที่จะนั่งอยู่ในท่าเดียวได้ตลอดเวลาไหม ไม่ได้ ทำไมล่ะ เพราะมันทนอยู่ไม่ได้ ในที่สุดเราก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ แม้แต่อย่าว่าจะนั่งเลยญาติโยม โยมนอนก็ได้ ใครสามารถที่จะนอนอยู่ในท่าเดียวไม่เปลี่ยนเลย เป็นไปไม่ได้ ต้องขยับ ต้องเปลี่ยน ต้องพลิก นี่คือสภาพที่เรียกว่าทนอยู่ไม่ได้ ทั้งกายทั้งใจเนี่ยญาติโยม ไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้ในลักษณะเดียว ต้องเปลี่ยน จากนั่งก็ต้องเป็นยืน จากยืนก็ต้องเป็นเดิน จากเดินก็ต้องเป็นนอน ก็ต้องสลับหมุนเวียนไปเช่นนี้ญาติโยม นี่จึงเป็นสภาวะที่เรียกว่าทนอยู่ไม่ได้ ดังนั้นโยมก็เข้าใจเวลาปลงอนิจจังว่า อ๋อ กายกับใจเราทนอยู่ไม่ได้นะ มันเป็นทุกข์นะ และสภาวะสุดท้ายญาติโยม นามรูปังอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คำว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นยังไงญาติโยม เพราะ เป็นสภาวะที่ เป็นของชั่วคราว ทั้งกายทั้งใจ ที่ญาติโยมอยู่เนี่ย เป็นของชั่วคราวเท่านั้น เป็นของประดุจเหมือนกับเราขอยืมเขามา ไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไร เป็นสภาวะชั่วคราวเท่านั้น คนหนึ่งก็ใช้ได้ไม่เกิน 70-80 ปีเท่านั้น ก็ต้องคืนเขาแล้ว เราจะใช้อัตภาพร่างกายเนี้ย ไม่เกินเต็มที่ให้คนมีอายุยืนอย่างไรก็ 100 ปี แค่นั้นเอง ชั่วคราว แต่ว่าบางคนเราจะเห็นว่า ใช้สังขารเพียงแค่ 5 ปี 10 ปี 20 ปี บางคนใช้ในสังขารแค่ในท้องแม่ไม่มีโอกาสได้ออกมา ก็ต้องคืนเขาไปแล้ว นี่คือสภาวะที่เรียกว่า อนัตตา คือเป็นสังขารที่ชั่วคราว ไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไร และสุดท้ายก็คือบังคับบัญชาไม่ได้ ความเป็นอนัตตาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาเขาได้ เราไม่สามารถบังคับบัญชายังไงโยม โยมสามารถที่จะบังคับไม่ให้ร่างกายเราแก่ได้ไหม ไม่ได้ เราสามารถที่จะบังคับบัญชาไม่ให้ร่างกายเจ็บได้ไหม ไม่ได้ เราสามารถที่จะบังคับบัญชาไม่ให้ตายได้ไหม ไม่ได้ มันต้องเจ็บ มันต้องแก่ และมันต้องตาย นี่จึงเป็นสภาวะที่เรียกว่าบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นสภาวะที่เรียกว่าอนัตตา ดังนั้นโยมก็เข้าใจว่า นามรูปังอนัตตา คือกายกับใจบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นสภาพที่ว่างเปล่า เป็นสภาพที่ชั่วคราว นี่คือลักษณะญาติโยม ทั้งอนิจจัง ทั้งทุกขัง และอนัตตา ท่านทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายได้กล่าวคำเช่นนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ ท่านทั้งหลายอาจจะไม่รู้คำแปล เราก็กล่าวไป เขาให้กล่าว เราก็กล่าวไป นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา เราไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไร คืออะไร แล้วคิดเพื่ออะไร แต่ต่อไปจากวันนี้ ท่านทั้งหลายที่ได้ฟังเทศน์กันนี้ มันก็จะเกิดประโยชน์ว่า เวลาเราไปงานศพ เขาให้เรากล่าวคำพิจารณา เราก็จะได้คิดได้ว่า อ๋อ รูปกับ รูป นามรูปังอนิจจัง กายกับใจไม่เที่ยง นามรูปังทุกขัง กายกับใจเป็นทุกข์ นามรูปังอนัตตา กายกับใจเป็นอนัตตา เมื่อท่านทั้งหลายคิดอย่างนี้ ประโยชน์จะเกิด ถ้าญาติโยมได้แต่กล่าวบาลีอย่างเดียวโดยไม่รู้คำแปล ไม่เกิดประโยชน์นะ อาตมาบอกได้เลย โยมไปงานศพไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะไปงานศพหรือแม้แต่ไปงานทำบุญกระดูก ทำบุญวันตาย เขามีการทอดผ้า โยมกล่าวเพียงแค่นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา มันก็เพียงแก่กล่าวเฉยๆ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แต่เมื่อไหร่ที่โยมคิดตามไปว่า ร่างกายไม่เที่ยง ร่างกายเป็นทุกข์ ร่างกายเป็นอนัตตา โยมก็จะได้ประโยชน์ ดังนั้นประโยชน์ทั้ง3ประการคืออะไร 1 ถ้าโยมคิดว่ากายกับใจไม่เที่ยง ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือโยมจะเข้าใจความเป็นจริงว่าร่างกายของเรานั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา นะโยมพิจารณาว่านามรูปังอนิจจังอ๋อ เราได้รับประโยชน์แล้วคือ ร่างกายทั้งหลาย ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา ทั้งกายทั้งใจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ นี่คือประโยชน์ที่ได้ ประโยชน์ที่ได้ข้อที่สอง นามรูปังทุกขัง เราจะได้ประโยชน์คือ เราจะเข้าใจว่าอ๋อร่างกายของเราต้องเจ็บเป็นแน่แท้ ต้องมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นแน่นอน และสุดท้ายญาติโยม เมื่อเราพิจารณาว่า นามรูปังอนัตตา กายกับใจเป็นอนัตตา เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะเราทราบนี่ว่าสังขารเป็นสังขารเพียงแค่ชั่วคราว เดี๋ยวเราก็ต้องทิ้งแล้ว และเราบังคับบัญชาเขาไม่ได้ เมื่อเป็นสังขารชั่วคราวเป็นสังขารที่เราบังคับไม่ได้แล้วเราจะยึดถือเพื่ออะไร ดังนั้นถ้าเรากล่าวบ่อยๆญาติโยมเราก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นในอัตภาพชุดนี้ของเรา นี่คือประโยชน์จริงๆญาติโยมของคำพิจารณา ไม่ใช่ว่าเรากล่าวแต่บาลีอย่างเดียวแต่เราไม่เข้าใจความหมาย นั้นถ้าท่านทั้งหลายกล่าวทั้งบาลีด้วย เข้าใจความหมายด้วยประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นทันที บุญจะเกิดขึ้นทันทีกับการกล่าวคำพิจารณา ว่า กายกับใจไม่เที่ยง กายกับใจเป็นทุกข์ฉันต้องเจ็บแน่แล้ว กายกับใจเป็นอนัตตามันไม่ใช่ของเรา เราไม่ต้องเข้าไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขา นี่คือประโยชน์ญาติโยม นั้นวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา นะได้แสดงธรรมเหมือนกับตอบปัญหาญาติโยมที่ถามว่า นามรูปัง อนิจจังคืออะไร นามรูปังทุกขังคืออะไร นามรูปังอนัตตาคืออะไร ก็สรุปว่านามรูปังก็คือกายกับใจมันไม่เที่ยง กายกับใจมันเป็นทุกข์กายกับใจมันเป็นอนัตตา ก็ให้ญาติโยมได้เข้าใจตามนี้เพื่อเกิดประโยชน์นะ เพื่อเกิดประโยชน์แก่ตัวท่านทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวทั้งหลายสืบต่อไป นั้นการแสดงธรรมในวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ขอความสุขความเจริญจงมีแต่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านทุกคนเทอญ